สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนกิ่งชมพู่ด้วยน้ำครับ อันนี้ตาแตก ตาแตกครับ เดี๋ยวผมจะเฉือน ใต้ตาแตกใต้ตาแตกประมาณหนึ่งเซนครับ เฉือนขึ้นไปให้เป็นปากฉลามครับ เข้าไปสักครึ่งหนึ่ง ก็ว่าให้เข้า เข้าลำต้นได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งครับ แล้วเราค่อยเฉือนขึ้น ก็จะได้ อย่างประมาณนี้ครับ ปากแผล นี่ครับ จากนั้นใช้ถุงก๊อบแก๊บ ใช้ถุงกว่านี้ถุงใหญ่กว่านี้ก็ได้ก็ดีนะครับน้ำเขาจะไม่ได้หมดเร็วเวลาเขาออกราก แต่ว่าผมจะใช้ตรงนี้แหละ แล้ว เราค่อยหมั่นมาดูมาเช็คน้ำเรื่อยๆอย่าให้น้ำเขาแห้งครับ เดี๋ยวผมจะเสียบใส่เลย เสียบขึ้นไปเลยครับ ให้เข้าท่วมเลย จากนั้นผมก็จะมัดเอา ล็อกไว้ เจาะรูอากาศสักหน่อยครับให้อากาศเขาเข้าหน่อย เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวประมาณสักหนึ่งเดือนครับ หรือหรือประมาณสัก แต่ว่าก็เช็คเรื่อยๆแหละครับประมาณสัก ดูเรื่อยๆประมาณสักสองสามวันก็มาดูน้ำ ประมาณ ประมาณไม่ถึงเดือนหรอก เขาก็จะออกรากแล้วครับ ผมจะใช้ผ้าคลุมไว้บ้างครับให้เขาทึบแสง ถ้าไม่ทึบแสงเขาก็จะ เขาก็จะไม่ออกราก ออกก็ออกนานกว่าจะออก ผ่านไปสี่สิบวันแล้วครับมาดูกัน วิธีนี้เขาก็จะออกราก เขาก็จะนานหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะเอาไป เดี๋ยวผมจะเอาไป พักลงกระถางก่อนครับ ให้รากเขาเดินก่อนเขาแยกปลูก ตัด ตัดใต้ที่เรา รากเขาออกนั่นแหละครับประมาณเซนสองเซน นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาปักลงกระถางให้เขาให้รากเขาเดินประมาณสัก ประมาณสักหนึ่งเดือนครับอย่างช้าหนึ่งเดือนให้เขาราก เขาเดินดีก่อนถึง ถึงจะย้ายลงปลูกครับ ตอนกิ่งด้วยน้ำ ตอนกิ่งชมพู่ด้วยน้ำ ถ้าถ้าเราเอาลงปลูกเลยก็ได้ครับแต่ว่า เขาจะเสี่ยงต่อการ คายน้ำเดี๋ยวเขาจะตายได้ถ้าเรารดน้ำไม่สม่ำเสมอ ถ้าเราปลูกถ้าเราปลูกช่วงหน้าหนาวก็ได้แหละครับ แต่ว่าเราก็ควรริใบออกให้หมด ถ้าปลูกช่วงหน้าฝนก็เสี่ยงมากเพราะว่าแดดเขาแรง เขาจะคลายน้ำต้นเขาจะคลายน้ำใบเขาจะคลายน้ำครับเขาเดี๋ยวเขาจะ ถ้าเรารดน้ำไม่สม่ำเสมอเดี๋ยวเขาจะตายได้ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวผมจะเอาไปพักลงกระถางครับ เดี๋ยวผมจะทำการลิดลิดใบออกให้หมดครับ เพื่อป้องกันการคายน้ำ ไม่หมดหรอกปล่อยไว้ยอดสักปล่อยไว้ยอดสัก ปล่อยไว้ตรงยอดสักสามสี่ใบครับ ต้นที่ผม ต้นนี้ที่ผมปักชำด้วยน้ำมาผมจะปลูก ผมจะปลูกด้วยเมล็ดครับ แล้วก็ทำการ เอ่อ ทำระบบน้ำซึมด้วยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอ คุณผู้ชมก็เข้าสามารถเข้าไปดูได้ครับ ปลูกด้วยเมล็ด ต้นนี้ผมปลูก ให้ต้นกล้วยเขาเป็นพี่เลี้ยงครับ เขาก็จะโตเร็วหน่อย ทำระบบน้ำซึมด้วย ไม่มีเวลารดน้ำครับ ปลูกได้ปีหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าการปลูกด้วยเมล็ดก็ ก็ต้องทำใจหน่อยบางทีรสชาติเขาก็ เขาก็จะไม่เหมือนต้นแม่ครับ แต่ว่าเราก็ เราก็ เพาะไว้หลายๆเมล็ดเอา เอาไว้เลือก ต้นไหนต้นไหนรสชาติดีเราก็เอาไว้ รสชาติดีไม่ดีขึ้นกับเราดูแลรักษาด้วยครับการใส่ปุ๋ยด้วย ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยเขาก็ไม่หวานไม่อะไร ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะ เอาไปออกสักครึ่งใบก่อน พักลงกระถางประมาณสัก หนึ่งเดือนครับ ถ้าเราเอาไปแยกปลูกเลยก็ได้ครับแต่ว่า ก็ควรพรางแสงให้เขาหน่อย ช่วงหน้าฝนก็พรางเพราะว่าช่วงหน้าฝนแดดเขาจะร้อน ควรพรางแสงให้เขาหน่อย หาใบหาหาใบหาฟางหาอะไร คุมให้เขาก่อน ให้เขาติดค่อยเอาออกครับ หรือไม่ก็ ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงไปเลยครับ ปลูกแซมกับต้นกล้วยเรานั่นแหละ เราจะไม่ได้พรางแสงให้ยุ่งยากลำบาก ได้แล้วครับ จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเอาลงปลูก ลงพักลงกระถางก่อน พยายามอย่าให้ต้นเขาโยกครับ ช่วงพัก ช่วงพักลงกระถางอย่าให้เขาโยก เดี๋ยวผมรดน้ำเสร็จเดี๋ยวผมจะเอาไป มัดไว้ อย่าให้เขาโยกครับเวลากันป้องกันลมพัด รดน้ำหน่อย รดให้ชุ่มนะครับ ช่วงแรกรดให้ชุ่มเลย ให้รากเขาดูดน้ำได้ครับ บางทีถ้าเรารดไม่ชุ่ม น้ำเขาจะไม่ถึงราก ประมาณหนึ่งเดือน ให้เขารากเดินดีก่อนถึงจะนำ ถึงจะแยกลงปลูกครับ ผมจะทำการมัดไว้ครับ ไม่ให้เขาโยก ตั้งไว้ในที่ร่มหรือว่าที่ที่มีแสงแดดรำไรก่อนครับ ประมาณสักหนึ่งเดือน ให้เขาตั้งตัวให้เขารากได้เดินเดินได้ดีก่อนครับ ถึงย้ายลงปลูก มันถึงจะชัวร์ แต่ว่าก็สามารถลงปลูกได้เลยเช่นกันครับ แต่ว่าเราก็ต้องพรางแสงให้เขาก่อนรดน้ำเป็นประจำ พรางแสง สำหรับคลิปนี้เอสวนผักต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ